เรามาตามนัดอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ เย็นวันนี้ก็มาเดินออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เดินได้เยอะเลยค่ะ
ฟังเลยค่ะ
รวมๆแล้วได้ 3 กิโลพี่น้อง
มาตามนัดค่ะ กา
อันดับแรกเราก็เดินลงมาจากแฟลตก็มาแวะที่สวนธรรมมาทักทายอีกาก่อนนะคะ น้องกาของเราก็ลงมากินน้ำตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็บินไปเกาะบนต้นไม้โผไปโผมาโผบินบนท้องฟ้าเหมือนเคยนะคะ แก้วก็เดินวนสวนธรรมนี่2รอบ แล้วก็แอบถ่ายน้องๆไว้ก่อน
อยู่ต้นนู้นเยอะ
ถ่ายนกถ่ายวิวเหมือนเดิมนะคะ ที่เดิมๆ ตรงนี้2รอบแล้ว อย่างที่บอกที่ ออกกำลังของแก้วนี่อยู่ในบริเวณที่ทำงานด้วยที่บ้านด้วยนะคะ ก็ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยค่ะ วงกลมในนี้ถ้าเดินรอบใหญ่นี่ ก็จะประมาณรอบหนึ่ง3 กิโลค่ะ
กินลงมากินน้ำ
ก็เนี่ยนกก็ยังมาเกาะอยู่ตรงองค์พระตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อยู่บนต้นโพตัวเนี้ย ใบก็จะร่วงหมดแล้ว อีกหน่อยเขาก็จะผลิใบมาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูต้นโพถ้าผลิใบอ่อนนี่สวยมากๆนะคะ จะสีทองอมน้ำตาลนะคะ สวยงาม ตอนนี้เขาก็เริ่มร่วงหล่นไปแล้ว นกกาก็ยังมาจับเหมือนเดิมนะคะ จากตรงนี้เดี๋ยวแก้วก็จะเดินไปอีกส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนตรงนี้ จากสวนธรรมเนี่ย ถ้าเดินไปอีกหน่อยก็จะมาเจอสระ แห่งนี้ที่มีปลาเยอะๆค่ะนี่ค่ะ แล้วเราจะเห็นสวนธรรมอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ
ไม่ยุบไม่ยุบ
หลังคาสีแดงๆตรงนั้นนะคะ เดินมาตรงนี้หน่อยเดียวนะคะ มันเชื่อมต่อกันหมด ตรงนี้เขาทำทางลงให้เตรียมลอยกระทงนะคะ ตรงนี้จะจัดให้ คนที่พักอาศัยแถวเนี้ยมาลอยกระทงตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ที่จริงตอนแรกจะ มีบันไดปูนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้น้ำท่วมเนาะ น้ำเยอะ เขาก็เลยทำทางลงให้ นี่มีเด็กน้อยเขาก็จะมาให้อาหารปลานะคะ
เดี๋ยวไปไม่เป็นไรครับเชิญเลยครับไม่เป็นไรครับ <laughs> นี่หลานจะมาให้อาหารปลาดิ เนี่ยหลานให้อาหารปลาแล้ว
ใช่ทางล่างเลย
อืม
ทางรถ นี่ด้วยนะ
อืม
อ่านช่าง
ไหมเนี่ย แข็งแรงไหมเนี่ย
แรง
โอ้โห ปลาฮิตเต็มเลย อ้าวดูไปดูแล้ว
แต่ มองไม่ค่อยเห็นตัวปลานะแปลกเนาะ
ใช่น้ำยังไม่ใสไง
น้ำก็ใสนะ แต่ว่าจะเป็นอย่างเงี้ย ปลาตัวขาวๆปลาสะอาด
ไกลๆไหม
ตัวอ้วนมากอะ เขากินอะไรถึงได้อ้วนขนาดนี้เนาะ
นี่ไง
ที่
อุ้ย
อ่าดูหลาน
อุ้ยเสียวไส้
โอ้
<laughs>
ตัวเบลอเลยลูก
เออ
ดูดูดูนะ
ใครได้ดู
ดูนะดูนะ
เอาไปโยนทั้งใบเลยเหรอ
เขากิน เขากินเร็วมากเลยฉีกไปชิ้นเล็กๆแล้วก็โปรยทีเดียวเลย
ฉีกให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ฉีกไปชิ้นเล็กๆหมดเลย ฉีกก่อนฉีกก่อนแล้วค่อยโยนฉีกไปเล็กๆหลายๆชิ้นก่อน
นะรอกิน รูด
เหมือนเขาน่าจะติดไฟ
ไม่น่าจะใช่มันติดอันนี้มั้งไอ้ โฟม ไม่น่าจะโซล่าน่าจะไอ้ตะเกียง คิดว่านะ อุ้ย เฮ้ยมีสีขาวด้วย เมื่อกี้ปลาเห็นสีขาวอยู่
แต่มันไปพร้อมกันหมดเลยใช่ไหม มือจะไม่พอที่เลยต้องโยนออกไปก่อน ใช่ไหม <laughs>
เตรียมลอยกระทงที่ตรงนี้แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
จะ เป็นที่ลอยกระทงของ ทุกๆคนที่อาศัยอยู่แถวนี้นะคะ แต่แก้วจะไปลอยที่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ เพราะว่าแก้วไปที่นั่นทุกปี จะมีของขายนะคะ จากบ้านไป กรมประชาสัมพันธ์ก็ประมาณ2 กิโลนะคะ เป็นที่ที่เรา มี การละเล่นมีหนังกลางแปลงมีน้องมีของโอท็อปขายนะคะ มีเสื้อผ้าผ้าถุงผ้าพื้นเมืองขนมของกินจากทุกภาค
โอ้โหพุ่งเลย
มีชิงช้าสวรรค์ด้วย มีรำวงย้อนยุค แล้วก็มีวงดนตรีจาก กรมของวง ของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ มาด้วยนะคะ แวะตรงนั้นเสร็จแก้วก็เดินต่อไปนะคะ คือเดินมารอบข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมาเจอ
ใช่
น้ำพุสวยๆตรงนี้ค่ะ
น้ำใหม่น้ำดีนะก็
น้ำตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงิน
น้ำใหม่ก็หมุนไปหมุนมาไง
เขียวอะเขียวอมน้ำเงินเขียวเหมือนเสื้อแก้วนี่เลยค่ะ ออกน้ำเงินน้ำเงินเขียวออกน้ำเงินบอกไม่ถูกเขียวน้ำเงินดำดำ
อะ ไม่มีไม่มี
เหมือนเขื่อนน่ะ น้ำในเขื่อนที่ดำดำน่ากลัว ไม่เชิงดำนะเขียวจนดำเลยพี่น้อง ออกฟ้าฟ้าด้วยซ้ำ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำดีหรือเป็นน้ำรีไซเคิลที่เขาเอามาบำบัดหรือเปล่า แต่ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่แฟนแก้วบอกว่าเป็นน้ำดีน้ำใหม่อะไรเงี้ย แก้วก็เดินที่จริงเดินขึ้นเนินตรงเนี้ย เดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลงก็ได้กำลังกายแล้วค่ะ น้ำตรงนี้จะเป็น2ชั้นมันเป็นน้ำพุ
ไม่ลึกหรอก
แก้วก็ถามแฟนว่าลึกไหม เขาก็บอกไม่ลึกไม่ลึกเขาหลอกนะ ก็เดินเล่นๆไปนะคะ เดินอยู่ตรงนี้หน่อยนึง ก็ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆเนาะออกกำลังไปด้วยนั่งกินลมชมวิวไปด้วยละค่ะ ออกกำลังแบบไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็ <laughs> อากาศมันดีเนาะเราก็ นั่งเล่นไปบ้างอะไรบ้างเดินบ้างนะคะอย่าไปหักโหมนะคะการออกกำลังกายออกกำลังกายอย่างมีความสุขค่ะมีเซค่ะแฟนแก้วอะเดี๋ยวหล่นลงไปแน่ๆไม่ได้หล่นหรอก
ตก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 
ใครจะยอมหล่นลงไปเนาะ ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
ก็ไม่ให้มัน
น่าจะลึกแหละ
เสียไง
เนี่ย
บำบัดมั้งไม่แน่ใจ
เพราะว่าตัวเตี้ยยังไงก็ถึงคอแน่ๆเลยหรืออาจจะจมก็ได้นะมิดหัวก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ ดูลักษณะจากข้างล่างแล้วดูสูงมากๆเลยนะคะไม่ใช่แก้วสูงนะ
โอเคพอ
ตรงอ่างตรงสระตรงเนี้ย
ไม่มี
แล้วก็เดินจากตรงนั้นมาก็จะมาเจอสนามฟุตบอลก็เข้าไปเหยียบหญ้าเล่นหน่อยนะคะออกกำลังกายกระโดดตบ แล้วก็เขาเรียกอะไรแตะเชิงแตะข้อเท้าอะไรทำนองนี้เนาะสลัดแขนไปตรงนี้ ค่ะ ก็ เดินก็จะมีเด็กๆมาเดินออกกำลังมั่งที่จริงอีกฝั่งไปฝั่งเนี้ยนอกสนามไปตรงนี้ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะก็จะมีเด็กและผู้ใหญ่เข้ามาว่ายน้ำนะสำหรับคนว่ายน้ำเป็นส่วนแก้วว่ายน้ำไม่เป็น
สวัสดีครับนี่ไงตัวเล็กเล่นอยู่นี่เห็นป่ะ แต่แก้ว
แก้วก็ได้แต่
ตัวเล็กวิ่งอยู่นี่
เดินเอา ไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำด้วยค่ะสระว่ายน้ำนี่เขาต้องใส่ชุดว่ายน้ำเด้อพี่น้องจะตีโป่งก็ไม่ไหวนะคะเขาไม่ให้ลงเด้อ
โอ้เออมันต่อได้แม่ไม่รู้นะเนี่ย แม่ไม่รู้
นี่ไงพอหยุดก็นี่
มันพักได้เออเราไม่รู้
ก็
ไง
เห็นอย่างนี้นะไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำ
เพราะว่า
ตัวเลข
จริงๆด้วย ก็ <laughs> ได้แต่เดินไปแถวนี้แหละค่ะสองคนตายายเนาะ ตอนเย็นมาก็มาออกกำลังสัก2 ชั่วโมงก่อนขึ้นบ้านนะคะ
ทางเนี้ยเขียวมากๆเลย วิ่งเลยวิ่ง
ก็เหงาอยู่กัน 2คนน่ะหลังเลิกงานลูกสาวก็ไปอยู่เมืองจีนเนี่ยตรงนี้คือสระว่ายน้ำค่ะตรงโค้งๆนะคะโค้งๆมองขึ้นบนท้องฟ้าจะเห็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวตอนนี้เกินครึ่งเสี้ยวแล้วเมื่อวานครึ่งเสี้ยวนะคะอากาศดีมากๆพี่น้องตอนนี้ประมาณ5โมงกว่ายังไม่6โมงเลยนะคะ
โดดตบ
นี่แต่ตอนนี้มันหน้าหนาวเนาะมันก็เริ่มมืดไปแล้วเนาะ เราก็เล่นอ้อยอิงอยู่แถวนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปนะคะเดินกลับไปตรงนู้นก็เดินจนไปถึงที่ทำงานแก้วก็จะครบ1รอบพอดี
ซื้อมาจาก
ไปถึงที่ทำงานเสร็จแล้วก็เดินไปบ้านอีกประมาณ 300 เมตรนะคะ
เป็นต้นนอนได้
แฟลตที่พักอาศัยก็จะอยู่ ข้างเลยที่ทำงานไปประมาณ300เมตรนะคะ
รูด รูดแล้วมันสว่างได้
ก็ชีวิตก็วนเวียนอยู่ประมาณนี้เนี่ยเดินเลยมาจากเมื่อกี้ก็จะมาเจอ ตรงนู้นค่ะ ฝั่งขวามือของจอ ก็จะคือที่ทำงานแก้วนะคะ ตึกตรงนี้สวยมากสีมัสตาร์ด เขาเรียกเป็นสีสวยงามมาก พอมาจบนี่ก็ได้รอบใหญ่พอดีพี่น้องก็เท่ากับ3กิโลนะคะ เผาผลาญแคลอรี่ไปเยอะเลยค่ะวันนี้ ป้ายตรงนี้เขาเขียนว่ายังไงรู้หรือเปล่าคะ เขาเขียนว่า วิ่งออกกำลังกายให้สวมแมสหรือคาดแมสตลอดเวลานะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีมีความสุขค่ะ